ชื่นบานกับการอธิษฐาน 1 เธสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 16 ถึง 18 จงชื่นบานอยู่เสมอ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักครับ ความชื่นบานกับการอธิษฐานไปด้วยกันเสมอ พูดอีกนัยหนึ่งก็คือ ตราบใดที่เรารักษาการอธิษฐานไว้ ความชื่นบานจะยังคงอยู่ในชีวิตเสมอ จงทำให้การอธิษฐานมีชีวิตชีวาทุกครั้ง ฝึกที่จะอธิษฐานสั้นๆ แต่ได้ใจความถ้วนที เพราะการอธิษฐานคือการอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระบิดา ทูลวิงวอนขอพระคุณและพระพรจากพระองค์ไม่หยุดหย่อน แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้อง อธิษฐานอย่างเป็นทางการตลอดเวลา แต่หมายถึงให้เราทวนคำอธิษฐานนั้น ทุกชนิด และในทุกโอกาส อยู่บ่อยๆตลอดทั้งวัน ไม่ว่าคำอธิษฐานของเราจะสั้นหรือยาวแค่ไหน สิ่งสำคัญคือแรงจูงใจที่เราอธิษฐานออกมา ท่าทีในใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับพี่น้องครับ ที่เราจะต้องพึงตระหนักและก็พึงระวัง พี่น้องที่รักครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างให้พี่น้องดู สำหรับคำอธิษฐานสั้นๆ แต่ได้ใจความถ้วนทีนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างไว้ โปรดช่วยข้าพระองค์อยู่ห่างไกลจากความชั่วและชื่นชมยินดีในสิ่งดีทั้งหมดที่พระองค์ประทานให้มาเพื่อได้สุขสำราญในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน พี่น้องที่รักครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ เราจะต้องฝึกที่จะอธิษฐานและชื่นบานกับการอธิษฐานทุกครั้งที่เราได้อธิษฐานกับพระเจ้า ให้เรารู้ว่านั่นคือโอกาสที่เราจะได้สัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้าอย่างมหัศจรรย์นะครับพี่น้องครับ อย่าง เรียกว่าเป็นความชื่นชมยินดีในชีวิตของเรา และนั่นคือโอกาสนะฮะ เพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินในชีวิตของเราที่มันพยายามดึงเราออกจากเวลาแห่งการอธิษฐาน หรือดึงการอธิษฐานออกไปจากชีวิตของเรา ถ้าเรา หยุดอธิษฐาน ความโศกเศร้าจะเข้ามาเยือนชีวิตของเราอย่างแน่นอน ความเหี่ยวเฉาในชีวิต ความไม่สดชื่นจะเข้ามาในชีวิตของเราแน่นอน ดังนั้นหากเราปรารถนาความชื่นบานหรือชื่นชมยินดีตลอดชีวิต จงอธิษฐานกับพระเจ้าไว้ให้มั่นนะครับ ยึดการอธิษฐาน ยึดชีวิต ยึดเวลาที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าตลอดเวลานะครับ ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Weerayuth Ministry พันธกิจผู้กล้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ